สวัสดีครับทุกคน หวัดดีปัน หวัดดีม่อน ม่อนกินหมาบ่ ม่อนกินหมา ม่อนยิงหมา ม่อนกินหมาบ่หรือไงม่อนอะไร มองไม่เห็น ไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะ สู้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  P U N D ปันใช่ไหมพันพัน ปันพันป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 ันกันแล้วกัน สู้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  ไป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 ระวัง ระวังระวังระวัง ระวังระวัง ระวังม่วงม่วง ม่วงจอมบอก เขาเขาไป ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมัน แจมแจมแจม สองตัวสองตัว ไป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  สู้สู้สู้ เชี่ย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  อัดมันอัดมันอัดมันโอ้ยลวงแล้ว ลวงแล้ว อืม สองหนึ่ง สองหนึ่ง เหลือม่อน ม่อน ม่อนกินหมาม่อนยิงหมา ฮะ เหลือม่อน
Double kill.
ม่อนสู้สู้ ม่อน อะไร ม่อนกินหมาเอ้ยม่อนม่อนม่อนยิงหมาหรือเปล่า
Kill.
ไหนดูดิ ม่อนยิงหมาเอา หมาเก้าตัว ยิงหมาเก้าตัว อ่ะ เก่งมากม่อน ม่อนกินเออม่อนยิงหมา ไม่ใช่ม่อนกินหมา
ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
เอาเอาเอาเกาะเกาะเกาะ เอาเกาะก่อนเกาะเกาะ สู้สู้สู้ ไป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 
พี่พี่อยู่ปอไหนอะ
ไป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  ไป ไปไป ม่อนม่อน ม่อนระวังม่อน ม่อนระวังม่อน ม่อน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 ลวงแล้วม่อนซ้ำเลย
First blood.
ตายตายแล้ว ม่อนไปไหนแล้วม่อน กลับมาทำไม อ๋อไม่มีอะไรแล้ว รู้อยู่ฝั่งนู้นม่อนล้ม เอาบอดไป เอาบอดไป
Double kill.
เรียบร้อย จำไว้อย่าห้อนอย่าอย่าอย่า อย่าห้าวม่อนใจเย็นๆไปด้วยกัน ใจเย็นๆ เอาเอา เอานี่เอานี่ สู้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 
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ขอของหน่อย
ไปไปไป เอาเอาเอา
ขอของหน่อย
เอามา เอามา ไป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  ม่อนระวังม่อน ม่อนม่อนระวัง ใจเย็นรอกูด้วย ใจเย็นม่อนใจเย็น ยิงโดนไหมนะ นั่นล่วงแล้ว ม่อนเอ้ย บอกว่าอย่าห้าวอย่าเพิ่งห้าว กูก็ยิงไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยเออ เออ โดนมา
First blood.
ใส่ละ เชียเชียโดนแล้วเดี๋ยวโดนโดนเขาแล้ว โดนเขาแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เชียเชียเชีย
Triple kill.
เขายิงแม่นกว่า เขายิงแม่นกว่า ไม่เป็นไร สู้สู้สู้ สู้ สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็สู้เหมือนเดิม ใช่ไหมม่อน
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
จะไม่ปัน เอาเอาเห็ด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  กินเห็ดกินเห็ด ดีต่อสุขภาพร่างกาย ไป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 ระวังระวัง ระวังระวังระวัง โดดลงมาทำไมอ่ะ ขึ้นดิ กุยโลงเชียว ชิบหาย ไปนู่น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  โอ้ไปไม่ถึงด้วย เชี่ยแตกด้วย เกาะแตกด้วย เอาบอทไปเอาบอทไป
First blood.
ขอบคุณนะ
รู้มันอยู่ตรงนั้นจะดมก็คานลงมา นั่งลง โอ้เชี่ย โดนเขาซะงั้นนุ่น เฮ้ย อ้าวทิ้งกูซะงั้น
Double kill.
กูหิวทั้งสองรอบแม่ง
Double kill.
กูหิวทั้งสองสองรอบถึงเวลาแม่งวิ่งหนีกู แม่น้ำตาจะไหล ม่วงเอ้ยบักจอม มึงนะมึง กูสาหิวทั้งสองรอบ กูล้มแม่งวิ่งหนี แม่ น่ารักสัสศาสตร์ น่ารักศาสตร์
ไปที่ airdrop
กำลังไปใจเย็นๆ สองสองแล้ว ยิงมัน อ้าว บ่ทันได้ยิงซ้ำลมหรอ เชี่ย โดนข้างหลังเข้า ไปเร็วแท้ อะ
First blood.
ให้เขาละ ให้เขาแล้วล่ะ ปานปานสู้สู้ปาน ปานปานปาน จิกมากปาน อีกสามตัวระวังหลังเข้า ระวังหลังเข้าระวังหลังเข้า สองสอง ตามมันเข้าไป
Double kill.
อ้าวเหลือตัวเดียวแล้ว ยิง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  ระวังระวัง
Double kill.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าใกล้มันอย่าใกล้มันโอ้เชี่ย สองหนึ่ง
Triple kill.
ไม่รอดหรอกสองหนึ่ง เอาเอานี่เอานี่ เอานี่เขานำไปละสามสอง เอาเอามา ซื้อ เอามา เอามา ไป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  ม่อนม่อนทำงานหน่อยม่อนม่อน รู้สึกว่าม่อน หายไปเลยนะ ม่อนหายไปจาก หายไปจากทีมเลยนะม่อน ใจเย็นๆนั่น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  ม่อนม่อนเย็นม่อนใจเย็นม่อน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ล้ม ม่อนขึ้นไปซ้ำ ขึ้นไปซ้ำม่อน ม่อนขึ้นไปซ้ำ เชี่ย กูเชื่อมึงเหรอบอกจอมแม่งวิ่งหนีกู กูสาช่วยทั้งสองรอบ
Double kill.
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นปัน เชื่อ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 
Double kill.
เรียบร้อย เก่งมากปัน เก่งมาก เก่งมากปันทีวี ปันทีวี คือแบ่งปันทีวีให้กันใช่ไหม อ้าว สามสามแล้ว อันนี้เป็นของเรา เอาให้หมด ซื้อซื้อซื้อ อัปเกรดทุกอย่าง เอาทุกอย่าง มีอะไรเอาให้หมด ซื้อให้หมด
เยี่ยมเลย
ซื้อให้หมด
ฟื้นฟู อีพี
อีพอ
ให้ทุกคนแล้ว
อีพอ อี พี ไปไปไป ไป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  ไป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 มันปันปันระวัง ปันระวัง เข้าไหม ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไหม ระวังระวัง ตามไปตามไป ตามไป cover พี่ลง เดี๋ยวลงละเอานี่ไงนี่ไง ตายไปมึง ตายไป ตาย ตาย สมน้ำหนามึง
Double kill.
ชนะ เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดแล้ว เกือบไม่รอด นำเขาเขานำ กลับมาชนะได้ เออ ดีละ ไป โดดร่ม ไปโดดร่ม ไปโดดลม ไปโดดร่มกัน ไปโดดร่มกัน
The crew needs its defenders.
ที่ไหนอะ แมปไหนอะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แบบไหนเอ่ย ต้องอยู่เป็นคนสุดท้ายนะ ยิงเยอะไม่เอานะยิงเยอะไม่นับนะ ยิงเยอะไม่นับนะเขาเราเอาเอาคนสุดท้ายนะ ยิงตัวเดียวแต่ว่าเป็นคนสุดท้ายเขาชนะนะ ยิงสี่สิบเก้า ตัวก็
I will lead the charge.
โดนยิงตัว ไม่โดนยิงตัวสุดท้ายก็ไม่ก็ไม่นับนะ ใช่ไหม เขา มเกมสุดคนรอดเป็นคนสุดท้าย Survivor เกม เกมเอาตัวรอด แต่หัวไม่รอดหัวโดนยิง ใช่ไหม เอามา เอามา เอาหมด เอาหมด เอามา เอามา เอามาเชี่ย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 ล่อกูละ ล่อกูละ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง ยิงกันไป รอกูแป๊บนึง รอกูแป๊บเชี่ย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  ลง ตาย เอา เอา เอามา ปืนลั่นดีๆไม่มีเลย เอามา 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 ไปไปไปลองช่วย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  ขอพันยาแป๊บนึง ขึ้นมาดิ มึงขึ้นมา ขึ้นมา
Double kill.
มึงไม่ขึ้นโดนกูยิงนะ กูบอกไว้ก่อน รอบอกให้ขึ้นมา ขึ้นมาก็ไม่ขึ้น เอามา เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยเอามา เอามา กระสุนมา เอามา นี่ เสียง เสียงที่คุ้นเคย เอามา อยู่ไหน เก็บเงิน เก็บเงิน อยู่ไหน เอา เก็บ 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 นี่ เอา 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 เอามา เกาะเงิน ไหนมีใครบ้าง โอ้ อยู่ข้างบนมีตัวนึง กำลังโดกันอยู่ ไป เกาะ เกาะ เกาะสอง เกาะสอง เอา เอา ไม่ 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 ไหน เงิน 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 บาเงิน บาเงินดิ ไป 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 ชี้ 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 แหม เชี่ย อืม ไม่ปล่อยให้ของมันทำงาน อื
Triple kill.
ม ท่าถนัดกูเลยล่ะ เดินยิงเนี่ย เดินยิงท่าถนัดกูเลยล่ะ โดดยิงไม่ค่อยยังไม่ได้ซ้อม โดดยิงอ่ะยังไม่ได้ซ้อม อันนี้ซ้อมมาแล้ว เอาไปไม่ได้อีก เอา เอาชิป เอาชิป เอาชิปให้ เอ็ม พี ไฟว์ อืม อืม เอ็ม พี ไฟว์ กูตึงแล้วทีนี้มึง มา โดกันไป พวกมึงโดกันไปก่อน กูเก็บของก่อน กูเขาเขาเก็บของ เก็บของก่อนแป๊บนึง โดกันไป ตัวสุดท้ายแล้วค่อยมา พูดไม่เอา ไม่ไป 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 หาเงินดีกว่า โดกันไป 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 นี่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  โดกันไปกูขอ ยึดจุดก่อนนะ แผนสำรอง กูจะได้ไม่ตาย ง่ายๆ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าตายเดี๋ยวแม่งได้ชุบชีวิตอีกรอบหนึ่ง นี่ไง โอกาสชุบชีวิตพิเศษ อุ้ย airdrop ไม่ทันวง ไม่น่าจะทันวง ไปเอาข้างในก็ได้ เอาข้างในก็ได้ เอาข้างในก็ได้ ตอนนี้เอาเงินก่อน โอ้ข้างในเยอะแยะเลย ไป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  อุ้ย แหม เครื่องกระโดดมา เครื่องกระโดดมา ขึ้นมาจุดพลุเลย จุดพลุเลย ไป ยอดไม้ โอ้ ไม่ถึง แต่ไม่เป็นไร เกือบแล้วล่ะ เอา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  มา มามามา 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 โดกันไป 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 โอ้ย ไก่หนึ่ง ไก่นั่นน่ะ ไก่อยู่นั่นน่ะ ไก่อยู่นะ ไก่อยู่นะ เหลือยี่สิบกว่าตัว เร็ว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  เร็ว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  airdrop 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 ไวไวไว วงจะบีบแล้ว เร็ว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  วงจะบีบแล้ว ใจเย็นใจเย็น วงจะบีบแล้ว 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 ขอซ่าเอกดีกว่า ไป เล่นกอซ่าดีกว่า แรง กอซ่าเอกแรงกว่า ไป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  เงินเงินต้องการเงิน ต้องเอาการเงินมาตี มาตีอาวุธเนี่ย ขาดอีก ขาดอีกแปดร้อย ตีสองอย่างเลย อ๋อได้แล้ว เชียเชียเชียวงบีบ วงบีบวงบีบ วงบีบวงบีบ ข้างหลังตัว ตายวงหรือเปล่า ตายวงหรือเปล่า ตายวงไหมโอ้ย ตายวงไหม น่าจะไม่รอดอ่ะ ได้แปดร้อยแล้วไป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  ไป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  วิ่ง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 เข้าวง วิ่งเข้าวง วิ่งเข้าวงวิ่งเข้าวง ไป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  วิ่งวิ่งวิ่งเอาชีวิตรอด วงบีบแล้ววงบีบแล้ว วงบีบแล้ว โอ้ไกลไกลไกล รถไม่มีด้วยแถวนี้ ไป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  ไปไปไป ข้างหน้าข้างหน้า ไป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  ทันไหมนั่น ทันวงไหมจะเอา จะเอาเกาะห้าทันไหม อืม เกาะห้ามา เกาะห้ามา ไวไวเกาะห้าเร็วเร็ว เกาะห้ามาเร็วเร็ว เกาะห้าทั้งตัวนะมาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ววงจะบีบแล้ววงจะบีบแล้ว เกาะห้าแล้ว ไวไวไวครึ่งทางแล้ว เร็ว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 โอ้ยดูนู่นนู่นโดกันอยู่ วิ่งวิ่งอยู่นู่นวิ่งผ่านจอไปแล้วเห็นไหมด้านขวาเลยเห็นไหมได้ไหม ไปไปโดดใส่กันแล้วนู่น โอ้ยิงกันได้สวย ยิงกันไป ยิงกันไป เรียบร้อย กูได้มาแล้วกูไปแล้ว ยิงกันไป ไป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 ละไปละยิงกันไป ไม่ใช่งานของกู งานของกูนูน ต้องไปกลางวง ไปรอไปนั่งรอกลางวง ไม่ใช่มากดดัน ไม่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 เราไม่ชอบกดดัน ทั้งโวยวงบีบทั้ง โดนไล่ยิงตูดไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว ไปนั่งรอกลางวงดีกว่า มา ได้ที่ละ มา อ่าวงเข้าทางกูด้วยมัง วงเข้าทางกูด้วยยิงกันไปยิงกันไป เหลือสี่ห้าตัวนะยิงกันไหม อ่านั่นนั่นเชี่ยเชี่ยเชี่ยใครยิงกู แม่ง ไปไปมาแล้วมาแล้ว ตายไป ตายไป
Quadra kill.
เชี่ย ก่อฆ่ากูเกือบแตก แต่มีเกาะห้าแล้วเนี่ย ยิงกันไปสู ขอโดก่อน ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไป ไปไปไปเอามา รอรอ รอรอรอ ยิงกันไปยิงกันไป ยิงกันไปยิงกันไปยิงกันไป ยิงกันไปยิงกันไปยิงไปโอ้โหโนยิงกันไป ยิงกันไปเลยยิงกันไปเลย ยิงกันไปยิงกันไป
Dominating.
อ้าวเรือหนึ่ง ดวลหนึ่งหนึ่งดวลหนึ่งหนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน โน้นฝั่งโน้นเออยิงยิงไปมึงยิงไป ยิงไป ยิงกันไปยิงกันไป อ่ายิงกันไป ยิงกันไป ยิงกันไปยิงกันไปยิงกันไป ยิงกันไปยิงกันไป ยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไป โอ้เสียงทีวีเข้าด้วย ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน หมดเกมนี้ต้องไปปิดทีวีหรอวะ เสียงทีวีดัง อ่ะอยู่แถวเนี้ย แถวนี้นะ อยู่ไหนอะ วิ่งไปไหนแล้ว วิ่งไปไหนแล้ว ได้ยินเสียงตีนอยู่ตะกี้ อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหน โน่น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  ตายไป ตายตายตายไป ตายไป
Unstoppable!
เรียบร้อย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์ชม คอมเมนต์ด่าให้ด้วยนะครับ
Princess again? And I'll make you regret it.